รัฐบาลไม่ได้จะจ่ายหนี้แทนนะครับ รัฐบาลเปิดโอกาสช่วยเหลือบรรเทา ช่วยเรื่องดอกเบี้ย งบประมาณที่ตั้งไว้ส่วนใหญ่ก็จ่ายเพื่อดอกเบี้ย แล้วกันไว้กรณีถ้าเกิดว่ารายใดเปลี่ยนจากหนี้นอกระบบมาเป็นหนี้ในระบบ แล้วเกิดมันเกิดหนี้เสีย อันนี้ตั้งงบอย่างนั้นแต่ว่าทุกคนยังต้องมีหน้าที่ ชำระหนี้แต่เป็นหนี้ที่มีความยุติธรรม มีเก็บมีกฎมีเกณฑ์นะครับ
แจ้งข่าวดีคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกๆคนนะคะสำหรับพี่น้องประชาชนคนไทยตอนนี้ค่ะรัฐบาลหรือว่าทางครม.นะคะมีการอนุมัติของงบช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอยู่ที่ 4,900 ล้านบาทในการแก้หนี้นอกระบบส่วนรายละเอียดเป็นแบบไหนอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารรัฐบาลจ่ายเงินให้กับพี่น้องประชาชนในการแก้หนี้นอกระบบจริงหรือไม่มีคลิปเสียงจากท่านโฆษกรัฐบาลมาฝากค่ะ
ประโยชน์อย่างยิ่งในช่วงนี้ก็คือ เกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาหนี้ทั้งระบบ กระทรวงการคลังได้เสนอแนวทางการแก้ไขปัญหาหนี้ทั้งระบบ เดิมเนี่ยนะครับเป็นปัญหาเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบวันนี้กระทรวง การคลังได้เสนอการแก้ไขปัญหา หนี้ทั้งระบบซึ่ง กระทรวงการคลังได้ให้คณะรัฐมนตรีเห็นชอบ มาตรการในการแก้ไข3มาตรการครับคือมาตรการช่วยเหลือพักหนี้ผู้ประกอบ การวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม ที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นี่คือมาตรการแรกนะครับมาตรการที่2มาตรการสินเชื่อเพื่อช่วยเหลือ และรองรับลูกหนี้นอกระบบ นะครับ มาตรการที่3ก็คือมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้ รายย่อยที่ได้รับผลกระทบจาก โรคโควิด -19 ตามโครงการสินเชื่อเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับผู้มีอาชีพอิสระนะครับ ที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด -19 โดยขออนุมัติวงเงิน งบประมาณจากงบประมาณรายจ่ายประจำปี นะครับ 4,900 ล้านบาทซึ่งแยกเป็นนะครับ ในการช่วยเหลือ SME นะครับ จำนวน400 ล้านบาท แล้วก็ให้ช่วยเหลือลูกหนี้นอกระบบ 4,500 ล้านบาท สถาบันการเงินที่เป็นสถาบันการเงินเฉพาะกิจนะครับที่คิดว่า จะต้องแจ้งก็คือมีธนาคารออมสิน ธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรธกส.นี่นะครับแล้วก็ธนาคาร พัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยนะครับ ธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทย บรรษัทสินเชื่อเพื่ออุตสาหกรรมขนาดกลางและย่อมนะครับ ก็หมายความว่า สถาบันการเงินเฉพาะกิจเหล่านี้ก็คือสำรองเงินของสถาบันไปก่อน แล้วก็ไปตั้งงบประมาณของงบประมาณมาชำระคืนจากสำนักงบประมาณ มีข้อที่น่า สนใจข้อแนะนำ ในการแก้ไขปัญหาหนี้ทั้งระบบของ ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับที่คิดว่า จะเป็นประโยชน์ก็คือ ต่อไปนี้นะครับเป็นข้อแนะนำว่าควรจะมีการกำหนดหลักสูตร วิชาบังคับในสถานการศึกษา ตั้งแต่ระดับอนุบาลถึงอุดมศึกษาต้องมีเนื้อหาความรู้ทางการเงิน เพื่อสร้างทักษะชีวิตด้านการบริหารการจัดการเงินให้แก่เยาวชนให้มีเงินให้มี เรียกว่าออมทรัพย์ทั้งในยามฉุกเฉินและเพียงพอแต่ยามเกษียณนะครับ การให้สินเชื่อนะครับก็สมควรที่จะมีการวิเคราะห์สินเชื่ออย่างเหมาะสม แล้วก็ประกอบกับข้อ ไปสอดคล้องกับข้อสั่งการของท่านนายกรัฐมนตรี เกี่ยวกับการแก้ไขปัญหานี้ด้วยคือ ท่านนายกรัฐมนตรีได้สั่งการที่สอดคล้องกับการแก้ไขปัญหานี้ทั้งระบบก็คือให้ทุกรัฐวิสาหกิจออกระเบียบเพื่อให้มีเงิน ให้พนักงานมีเงินเหลือ 30% ของเงินเดือนสอดคล้องกับของกระทรวงศึกษาธิการกรณีที่ข้าราชการครู มีหนี้เราต้องหักนะครับ แล้วก็ให้ประสานกับทางสถาบันการเงินเอกชน หารือเรื่องการให้สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำนะครับ แล้วก็สหกรณ์ออมทรัพย์นี่ก็ควรที่จะการให้กู้ในอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำนะครับเหมาะสม นะครับโดยเฉพาะโครงการสวัสดิการต่างๆการ ชำระค่างวดที่เหมาะสมนะครับ การใช้ทุนเรือนหุ้นเพื่อเป็นหลักประกันการกู้ยืม ก็ให้จัดให้เหมาะสมเพื่อให้ไม่ให้เกิดหนี้นะครับที่มันหนี้เสียแล้วก็ ครับก็ ท่านนายกในทางเอกสารมานี่ก็ ไม่อยากให้เกิดกรณีที่เรียกว่า ลูกหนี้ มีคิดว่าจะต้องมี คนมาใช้หนี้แทนแล้วเกิดลักษณะเรียกว่า มีคนพึ่งพิงแล้วก็ทำให้เกิดเขาเรียกว่าภาษาอังกฤษเขาเรียก moral hazard เนี่ยคือพูดง่ายๆว่าเป็นหนี้โดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะครับก็ผมขอแถลงในประเด็นที่ คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์วันนี้เท่านี้ครับ
ย้ำนะครับ รัฐบาลไม่ได้จะจ่ายหนี้แทนนะครับ รัฐบาลเปิดโอกาสช่วยเหลือบรรเทาช่วยเรื่องดอกเบี้ยงบประมาณที่ตั้งไว้ส่วนใหญ่ก็จ่ายเพื่อดอกเบี้ยแล้วกันไว้กรณีถ้าเกิดว่ารายใดเปลี่ยนจากหนี้นอกระบบมาเป็นหนี้ในระบบแล้วเกิดมันเกิดหนี้เสียอันนี้ตั้งงบอย่างนั้นแต่ว่าทุกคนยังต้องมีหน้าที่ ชำระหนี้แต่เป็นหนี้ที่มีความยุติธรรม มีเก็บมีกฎมีเกณฑ์นะครับถัดไปก็ขอเชิญท่านรอง